โต๊ะปลูกผักไฮโดรโปนิกทำเองขนาด 6 เมตรจำนวน
เอง
3 โต๊ะในงบไม่เกิน 1,900 บาท วิธีการทำโต๊ะเนี่ยไม่ยากเลยค่ะทุกคนแต่การจะทำให้เสร็จเนี่ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ถ้าเหมียวทำเองจนเสร็จได้เนี่ยเหมียวว่าทุกคนก็สามารถทำได้แหละอุปกรณ์ในการทำเนี่ยก็มีแค่
แต่ ค่ะ อุ
3 อย่างเลยค่ะทุกคนคือ 1 อิฐบล็อกนี้เหมียวก็ค่อยๆยกเอาทีละก้อน
อัน
2 ก้อนนะคะ ตามกำลังที่ตัวเองไหวใช้ตัวอิฐบล็อกเนี่ยเป็นขาตั้งโต๊ะใน 1 ขาเหมียวจะใช้อิฐทั้งหมด
คือจะ ใน
4 ก้อนใน
และ
1 โต๊ะความยาว 6 เมตรเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 7 ขาอย่างที่
และ
2 ที่ใช้เลยก็คือปูนสำเร็จแบบผสมน้ำแล้วใช้ได้เลยต้องใช้เป็นปูนก่อนนะคะ
แต่
ทุกคนไม่ใช่ปูนฉาบปูนเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นกาวสำหรับต่ออิฐบล็อกเข้าด้วยกันให้เป็นขาตั้งอย่างที่
ตัว และ
3 ที่เหมียวใช้ก็จะเป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้ว โดยจะเอามาวางที่ด้านบนและฉาบปูนติดไว้ เป็นโต๊ะสำหรับวางพาดกล่องโฟมได้ไว้ปลูกผักค่ะราคาค่าอุปกรณ์ในแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะทุกคนร้านแถวบ้านเหมียวเนี่ยตัวอิฐบล็อกจะอยู่ที่ก้อนละไม่เกิน
ให้ รา แต่
7 บาท
เหล็ก
นิ้วคูณนิ้วขนาด 6 เมตรจะอยู่ที่เส้นละ 155 บาท ซึ่งเหมียวใช้ 6 เส้นสำหรับ 3 โต๊ะนะคะส่วนปูนเนี่ยถ้าก่อเฉพาะตัวอิฐบล็อกไม่ได้ฉาบล็อกโครงเหล็กใช้ถุงเดียวพอค่ะแล้วเหลือด้วยราคาจะอยู่ที่ถุงละ
เส้น ส่วน ใช้ รา
105 บาทขนาด 50 กิโลกรัมแชร์ไว้เป็นไอเดียค่ะเผื่อใครอยากไปลองทำดูถ้ามีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
กอน แต่